สาธุอีกครั้ง สาธุเสียงดังคุณพ่อคุณแม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง กลับไปนี่จัดเลยนะโยมนะ น้องเนรให้พรแล้ว เอาละเดี๋ยวต่อจากนี้ เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านได้ประนมมือขึ้นก่อนเนาะ เดี๋ยวจะได้ร่วมกันถวายทานกับคณะพระอาจารย์
สตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พ ลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นะสัทธาโส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว นะสัทธาโส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเว นะสัทธาโส ทีภ วันตุเต
สาธุ